พ่อคะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากันมาดูคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อโคมพันเฮ็ดตีนตะกร้าเฮ็ดตีนกระตาเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ อันคุณลูกเขยคุณสำริดตุลากันเจาะรู เจาะรูแล้วก็มาให้พ่อผ่านี่ค่ะ ตีนตะกร้า แต่ว่าต้องเหลาก่อนเด้อค่ะ ต้องเหลา เหลาแหลมๆค่อยยี่เสียบได้ค่ะ ปาดพ่อที่ได้จากตีนนะเมื่อเนี่ย ปาดตีนกระตาคือหลายแท้พ่อ
หลายนะมันแซ่นี่หมด
หนึ่ง
เจ้าละร้อยพุ่นละ
เนาะเพราะว่า <laughs> หน่วยละสี่ตีนดิพ่อ
เออ
ใส่หน่วยละสี่ตีนเนาะใส่เปลืองเนาะอืม ปาดเทศร้อยตีนเพิ่นดิพ่อ สี่ห้าหก
เจ็ดสิบแปดสิบพุ่นละ
เจ็ดเจ็ดละ แปด เก้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามได้สิบสามตีนแล้ว กุมพันนี่เป็นคนนับด้วยค่ะ สิบสามตีนแล้ว
เนี่ยพ่อเราสับแบบนี้
ปาไหน
สับแบบนี้แล้วก็ผ่ามันยาก
ปาดเนาะดีนะที่ช่วยพ่อ คุณฤทธิ์ก็ ดีมากเลยค่ะ ครบหรือยังอุปกรณ์การก่อสร้างพี่
เออ
อย่าง
ระวังมือนะ ระวังมือนะคะ ถุงมือทำไมไม่ใส่คะ ถุงมือ ทำไมไม่ใส่ถุงมือ ไปใส่ถุงมือไป สำลีตุลากัน
พอกระเทินเนาะเดี๋ยวก็ไปซักผ้าอีก วิ่งซักผ้าซักผ้าด้วย
นั่น น่าจะใส่ถุงมือนะอุดว่าเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะฮะ
ขอบใจ <laughs> ไม่ได้เจาะ
ชอบ ชอบใจไหมพ่อ ดีไหมพ่อ ดีไหมคะ
โอ้ดีหมดละ
ดีเบิดละ
เลื่อย
ได้อะ
เลื่อยตะเด็ดตะเด็ดตะเด็ดเอานี้มาตัดให้เอ้ยจน
โอ้สบายเลยใช่ไหมตอนเนี้ย นวัตกรรมใหม่แล้วพ่อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้หุงข้าวเลย
ฮะ
ยังไม่ได้หุงข้าวเลย